รับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ Two Tone Shop นะคะ นี่เป็นกระเป๋า รีเมค reuse นะคะ custom จากผลิตภัณฑ์เดิมนะคะ เป็นใช้อุปกรณ์แท้นะคะ แล้วก็ทำใหม่นะคะ มาดู detail กันนะคะ งานนะคะตรงหัวกระเป๋านะคะ ก็จะเป็น นี่เป็นตามแบรนด์เลยนะคะ นี่ก็ของ Nike เนาะ อันนี้ก็เป็น Nike เหมือนกัน ข้างในนะคะก็จะเป็น เอ่อ นี่อันนี้ก็ Nike เห็นไหมนี่ นี่ของ Nike นะคะ เป็นของแท้นะคะ ใช้อุปกรณ์เดิมทำใหม่นะคะ นี่เราจะถ่ายให้ดูนะคะว่างานตัวนี้เป็นยังไง ขายดีมากนะคะ ตอนนี้นะคะ สั่งผลิตไม่ทันเลยสำหรับใครที่อยากติดต่อสอบถามนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ สามารถเข้ามาที่เพจนะคะ Facebook นะคะ พิมพ์คำว่ารับคัดของหาของตลาดโรงเกลืออรัญประเทศ Two Tone Shop นะคะ หรือเข้าไปที่ ไอ จี นะคะ พิมพ์คำว่า Two Tone Shop นะคะ ลงท้ายด้วย P สามตัวนะคะ ดูการตัดเย็บนะคะ ช่างทำดีมากนะคะ เนี่ยตัด เย็บดีมากเลยนะคะ ไม่มีได้ไม่เขาเรียกว่าได้อะไรอะ ไม่มีได้ไอ้นี่เลยอะ อันนี้ก็เป็น อันนี้นะ งานสวยมาก เย็บดีมากนะคะ ข้างในก็จะเป็นป้ายแท้เลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง พอดี พอดีถือกล้องเองนะคะ นี่ อันนี้เห็นไหม นี่ป้ายก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ Adidas อันนี้ก็เป็นป้ายของ Adidas เลย เห็นไหมคะ เป็นใช้ผลิตภัณฑ์แท้นะคะ อันนี้นี่มีการมีกระเป๋าเก็บเหรียญข้างในนะคะ ดูช่องเล็กก็มีเนาะ งานดีมากนะคะ ตัวนี้เอาไปขายได้ราคาแน่นอน สำหรับใครที่ อยากได้หรือว่าแบบ นี่นะคะ สามารถสั่งได้เลย อันนี้เป็นงานตัวเก่านะคะ ที่แบบเป็นอุปกรณ์ที่แบบของที่มันเสียนะคะ แล้วก็เราก็นำกลับมาทำใหม่เนาะ เปิดให้ดูข้างใน นี่ นี่เห็นไหม อันนี้ก็เป็นเนี่ย นี้เป็น Adidas นะ ข้างในก็เป็น Adidas นะคะเนี่ย เมคนะคะ นี่ไม่มีกระเป๋าซับในนะคะ แต่มีผ้าซับให้เรียบร้อยนะคะ งานตัดเย็บดีมาก